บ้านสาวจันอยู่ติดเขาพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละถึงไม่มีสัญญาณ ลดเสียงลงไป นี่ก็ต้องรีบกลับบ้าน เพราะ พี่เงือกน้อยกำลังไลฟ์สดอยู่ นั่นแหละ อยู่ติดเขาเลย อยู่ข้างทางมีแต่ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนทั้งนั้น บรรยากาศ รถก็ไม่ค่อยมี นานๆจะมาคัน จ้า ดูเลยจ้าบ้านคนจัน ที่ใครที่มันสวนใครสวนมัน ไม่ปลูกติดกันค่ะ แจ่มไหม ไม่วุ่นวาย คุณจะเปิดเพลงเสียงดังก็ได้ นี่ ต้นไม้ต้นทุเรียน นี่บอกต้นทุเรียน เยอะมากจนไม่รู้จะ ตอนนี้กำลังขี่รถกลับบ้าน คือว่าช่วงออกจากบ้านเนี่ยไม่มีสัญญาณเลย ก็ช่วงเข้าบ้านก็ไม่มีสัญญาณเช่นกัน นั่นแหละติดเขานั่นแหละมองเห็นลิบลี่นั่นแหละ นี่ก็
บ้านคนจันทร์อยู่ติดเขานะจ๊ะ
เขาล็อก แล้วเราก็ทำใหม่ก็ได้ลบออก มันไม่มีปัญหา เมื่อกี้เปิดเพลงก็กลัวเพลงเขา วันนี้ลบคลิปไปคลิปหนึ่ง12 นาทีไปกลับ ไป12 นาที นี่ขณะขี่รถยังไว ตอนนี้คือช่วงกลับบ้าน เดี๋ยวจะ ตัดคลิปตอนออกจากบ้านให้ดูว่า มันไกลขนาดไหน เนี่ยคือ จันเขม จันทเขม
ก็ปิดร้านละ
ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏ
ไม่ปิดก็จอด
จังหวัดจันทบุรี
เดี๋ยวจะ stop
นี่แหละ
ซื้อของแป๊บจ้ะ
ขอจอดซื้อของแป๊บหนึ่งจ้า
ของแป๊บนะจ้า โอเคจอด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 
ซื้อน้ำมัน
เราจะไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้น
ทอดไก่
แค่ stop ไปตอนซื้อ
แป๊บหนึ่ง
จอดซื้อของแป๊บนึง
นี่ละ กันดารไหม บ้านสาวจันกั้งโกะ นี่คือคลิปตอนกลับเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะเอาคลิปตอนออกจากบ้าน ตัดลงมาอีกรอบหนึ่ง นี่คือ ตอนเข้าบ้าน พอเมื่อเช้าถ่ายวิดีโอจะหยุด
เซเว่น
ตรงนี้แหละ
เซเว่นเซเว่นเซเว่น
จะหยุดตรงซื้อไก่
เซเว่น
เนี่ยจะหยุดตรงเนี้ยเมื่อเช้าจะหยุดตรงเนี้ย นี่แหละ จะหยุดตรงนี้ เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปอีก นี่คือตอนเช้าที่ออกจากบ้าน นี่คือตอนออกจากบ้าน ตอนนี้กำลังอยู่ก็ ไลฟ์สดน้องเกรงใจอยู่
โอ้ย
เนี่ยตอนออกจากบ้าน สองข้างทางมีแต่ต้นทุเรียน นี่แหละคือตอนออกจากบ้าน นี่แหละตอนออกจากบ้าน เลี้ยวขวาคือขึ้นน้ำตกแก่นตะแปะ เลี้ยวขวาเข้าขึ้นน้ำตกแก่นตะแปะ ที่ทำช่องตอนแรก ทำ คนจันตะแปะ คือว่า มันเป็นอะไรที่ค้นหาง่าย ก็เลยตั้งชื่อก็เลยไม่ปังเหมือนพี่สาวบางนาบอก นี่ออกจากบ้านละ เนี่ยคือออกจากบ้านนี่คือเดินไปโรงเรียนนะพี่น้องเดินไปโรงเรียน
โอ้ย หาทิม
อุ้ยขอโทษเด้อ หัวทิ่ม รถมันขึ้นเนิน เดินออกจากบ้านไปโรงเรียน8 กิโล นี่แหละ8 กิโล เนี่ยทุเรียนกำลังปลูกเยอะแยะ นี่คือเขา นี่คือลูก
มีแต่ภูเขาเลยจ้า
เขาสอยดาว เขาสอยดาวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็อำเภอสอยดาว อันนี้วัดสอยดาวนิมิตรวัดท่านพ่อเขียนท่านพ่อเขียนมาสร้างไว้
โอ้ย
ก่อน ท่านจะเสีย หลายปีมากวัดเนี่ย เดี๋ยวมีสลักกระพัดผลไม้แล้วจะไปถ่ายให้ดู เงาะทุเรียนนี่เต็มวัดชาวบ้านเอาไป ทำกฐินผลไม้ผ้าป่าผลไม้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เนี่ย คือว่าออกตรงนี้ได้ คุณสามีจะเหยียบรถหน้าดูเลย เพราะกลัว ไปไม่ทันไลฟ์สดน้องจริงใจ เนี่ย ถ้าออกตรงนี้ได้ก็คือเขาจะเหยียบรถละ เนี่ย ตรงนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์สักขีด เนี่ยดูบ้านช่องเขาจะห่างกันมาก
อ้าว นาทิม
นั่นแหละ บ้าน หนึ่งหลังต่อเจ้าของที่หนึ่งคน เห็นไหม จะหาบ้านเรือนไม่มี เขาก็อยู่ตามสวน สองข้างทางเนี่ย มีแต่ป่าทุเรียนทั้งนั้น เนี่ย สวนทุเรียนน้องแต่คนสวย สาวแต่ เนี่ยเขากำลังปลูก เขาทำร่อง ไม่ให้ทุเรียนแฉะ พูนร่องขึ้น เขาเรียกทำโคก เหยียบแหละ คุณสามีเหยียบรถอย่างเดียว กลัวน้อง กลัวเมียไปไม่ทันไลฟ์สด บึ่งอย่างเดียว เหยียบแล้วครับพี่น้องเหยียบแล้ว เต็มที่แล้วเขาน่ะ เต็มที่ในชีวิตเขาแล้ว กลัวเมียไม่ทัน น้องจริงใจ
เหยียบรถยังไง
หืม
เหยียบรถ
เนาะ
สองข้างทางไม่มีอะไร
เออดีๆแหละ
ถ้าภาคอีสานก็เป็น นาข้าว เนาะ ถ้าเป็นภาคอีสานก็เป็นนาข้าว เพราะแต่ละภาคไม่
สุดเลย
สุดละ
เหมือนกัน นั่นแหละ
ปล่อยก่อนแล้วค่อยเหยียบใหม่
อันนี้ป่าทุเรียน มั่งป่ายางบ้าง ป่ายาง
เหยียบอะไร ซ่อมรถก็บ่ได้ดีกว่าเก่าหรอกพี่น้องเอ้ย
เหยียบแล้ว รถก็เหยียบบ่ออกเลยซ่อมเมื่อวาน
ขี้ร้ายกว่าเก่าอีกช่างก็ได้
จะต้องมีแววจะเสียตังค์อีกแล้ว
ดูบรรยากาศข้างทางนะคะ มีแต่ป่าทุเรียน
มีแววจะเสียตังค์อีกแล้ว
นี่แหละสัญญาณบ่มีก็เพราะต้นนี้แหละผัวรีบ
ข้ามสะพาน
พาไปหา สัญญาณ
ข้ามสะพานไปแล้ว
กำลังอยู่ในไลฟ์สดน้องจริงใจอยู่ก็ต้องรีบออก
เหยียบอย่างเดียวครับพี่น้อง
เพราะไม่มีสัญญาณ
ขี่ออกมานี่ก็บ่มีสัญญาณนะเนี่ย ไม่มีสัญญาณ อาศัยแต่ Wi-Fi อย่างเดียว บ้านทุกหลังต้องมี Wi-Fi ทุกหลัง
ป่าทุเรียนผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าฝนตกนี่คือจบชีวิต โทรหาใครไม่มีทางติด
เนี่ยเพิ่งเสียไป
เหยียบ
หืม
เหยียบเลย
เนี่ยเขาทำโคก อันนี้เขาเอาป่ายางออกแล้วเขาปลูกทุเรียน
ไม่รีบหรอก
ปล่อย
ไม่ต้องรีบหรอก
ปลูกทุเรียนใหม่
ปล่อยเหยียบไหม
เดี๋ยวผลิตตังก่อนซ่อมใหม่
เนี่ยคิดดูว่าเดินไปโรงเรียนน่ะ ตั้งแต่ทางออกจากบ้านน่ะ เมื่อก่อนน่ะ ไม่ได้มีรถมอเตอร์ไซค์นะ รถยนต์ก็ไม่มีนะคะ เดินอย่างเดียว ถนนหนทางก็ไม่ใช่ลูกรังแบบเนี้ย
สมัยก่อนเป็นทางลูกรังนะ เดินมาโรงเรียน
ทางรถที่เขา
ตอนถอยรถออกจากบ้านไม่ได้ถ่ายเนาะ
ลากซุงอ่ะ
จะได้รู้ว่าลำบากขนาดไหน
ล้อรถซุงมันขับ ให้ล้อมันไปทางเดียวกันน่ะ เราไปยืนน่ะเคียงเอว เคียงเอวเลย สำหรับคน
เวลา 6 นาทีละ
เด็กๆนะ
ตอนถอยออกจากบ้านได้ครึ่งทางไม่ได้ถ่าย
เนี่ย สามี รีบเหยียบแล้ว
บรรยากาศแสนสวยบ้านฉัน
อันนี้เอาปลาลำไยออกปลาลำไยออกทุเรียน สองฝั่งทางเนี่ยสองฝั่งเนี่ยทุเรียนกำลัง2 ปี มีเยอะ ตายก็มีปลูกใหม่ก็เยอะ คิดดูว่า ตั้งแต่ขี่รถออกมาน่ะมีรถ สวนทางเรากี่คัน ไม่ค่อยมี แต่ว่าจะเยอะช่วง เขาตัดทุเรียนน่ะเยอะ ขี่รถต้องระวัง คนตัดทุเรียนจะขับเร็วมาก เร็วจนน่ากลัว เนี่ยถ้าจะมาเซเว่นก็ต้องออกมาถึงโรงเรียนเนี่ยเดินมาโรงเรียนเดี๋ยวจะถึงโรงเรียนโรงเรียนจันเขม เนี่ยตอนนี้ยังไม่ถึงโรงเรียนเลย เนี่ยอยากบรรยายให้พี่น้องฟังทำไมบ้านคนจันไม่มีสัญญาณนี่ไม่มีจริงๆอยู่ติดเขาด้วยอยู่ติดน้ำตกจันตะแปะ ลำบาก นี่แหละ
ก็บ่ให้เสียงรถกู
ไปกลับเราประมาณ10 โลใช่ปะ ไป10 โลกลับบ้าน10 โลก็เป็น20 กิโลใช่ไหม โอเค ไม่ฟังยิ้มโทรศัพท์อย่างเดียว ว่าแต่เมียบ่า
ยังซื้อพรมาให้ซองนะ
เนี่ยขาไปทำงานนะ
จอดบ้าน
ก่อนหน้านั้น
กับ
ขากลับจากทำงาน
ฮะ
โทรศัพท์เริ่มจะไปละถ่ายคลิปแต่นิดเดียว เนี่ยละอัดคลิปไม่รู้จะอัดได้หรือเปล่า
จะจอดไหนก็ได้
ยังไม่ถึงโรงเรียนค่ะ เดินไปโรงเรียนค่ะ ใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว <coughs> ซ้ายขวาเนี่ยปลาลองกองผอ.แต่ท่านเกษียณแล้วแหละผอ.ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน เนี่ย ถึงโรงเรียนจันเข็มแล้วค่ะเนี่ยแหละโรงเรียนที่คนจันเรียน นี่แหละโรงเรียนที่คนจันเรียน จะจบคลิปแล้วเด้อพี่น้อง
โรงเรียนจันเข็ม
จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อ เปิดโทรศัพท์ยอดวิวเราขึ้นเราก็ดีใจแล้วมีคนสนใจคลิปเรา ใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะจอดซื้อของแป๊บหนึ่ง จอดซื้อน้ำแข็งจ้ะ อันนี้คือวัดจันเข็มเนี่ยวัดจันเข็ม เนี่ยวัดจันทะเข็ม จอดซื้อของแป๊บ
ไม่เอา นี่กิน
หมูย่าง
ถือช้อนให้ด้วย
เอาโอวัลตินมาทำไม
แบงค์500ไปไหน
อยู่ในกระเป๋าเราก็บอกให้ใส่กระเป๋า
อ๋อ ไป ที่พร้อมเลยเหรอ
น้ำแข็งก็ไม่มี ขับได้แค่เกียร์สองเกียร์สามเกียร์แค่นั้นแหละ ขึ้นเกียร์ต่อไปไม่ได้ไม่มีแรง
เซเว่น
เกียร์เป็ด